ผมว่าอาวุธน่ะมันติดได้น้อยนะเนี่ยดูสิมันติดให้แค่นี้จริงๆอ่ะไอ้กระเป๋ากระเป๋าจรวดเนี่ยเอามาติดตรงกลางก็ได้นะว่างทั้งสามที่เนี่ย ข้างๆข้างๆ missile อีกอ่ะได้อีกหนึ่งอ่ะ มันโล่งเลยอ่ะ อ้าวเฮ้ยอะไรครับเนี่ย วันที่สิบแปด วันที่สิบแปด อ๋อวันก่อนเพิ่งลงคลิปไป โอเคครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้เราก็อยู่กันกับเกม War Thunder เหมือนเดิมนะครับผม ในวันที่สิบแปด พฤษภาที่ผ่านมานะครับไกจินเขาได้อัปเดตใหม่นะครับก็คือเราสามารถ ทำ custom loadout ของเครื่องบินได้แล้วนะครับผมแต่เป็นเครื่องบินที่เขา fix ไว้ให้เท่านั้นนะครับผมมันทำกับทุกลำไม่ได้นะผมเชื่อว่าหลายๆคนเขาก็รู้แล้วแหละว่ามัน custom loadout ยังไงนะครับผม เอ่อ edit ยังไง แก้ยังไงนั่นนู่นนี่แต่ผมทำไว้เผื่อคนที่ไม่รู้แล้วกันเนาะ โดยเครื่องบินที่เราสามารถทำ custom loadout ได้เนี่ยก็คือเจ้า Mirage เอฟ หนึ่ง ซี ซู ยี่สิบสอง ยู เอ็ม สาม เค มิก ยี่สิบสาม เอ็ม แอล เอ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ เอส เอ เอส เอ เจ แปด บี a10A Thunderbolt สอง Early a10A Thunderbolt สอง Late นะครับผม โดยเราสามารถสร้าง Custom Loadout ได้สูงสุดถึง ยี่สิบ แบบเลย แล้วก็ รู้สึกว่าเราจะทำ Custom Loadout ได้แค่ในหน้า โรงเก็บเท่านั้นนะครับ ใน Battle เนี่ยเราไม่สามารถทำได้ มั้งนะผมก็ไม่เคยแก้การเกมเหมือนกัน แล้วที่มันตลกคืออะไรรู้ป่ะทุกคนคือผมเนี่ยเพิ่งอัพคลิป อ่า a10 ไปนะครับ คือผมอัดวันนั้นแล้วก็ลงวันนั้นเลยนะครับผม แล้วในคลิปเนี่ยผมก็บ่นเรื่อง Custom Loadout นะที่มันไม่สามารถแก้ได้ใช่ไหมมันโอ้โห Loadout เครื่อง a10 เนี่ยมันแย่มากอะไรเงี้ย เออแล้ววันต่อมาเนี่ยไกจินเขาก็อัปเดตใหม่ให้สามารถแก้ Custom Loadout ได้เลย อะไรกันครับเนี่ย เอาละครับเรามาลองใช้ Custom Loadout ที่ไกจินให้ทำกันเลยดีกว่า อืมอันนี้ผม สร้างไปแล้วนะครับสองอันนะ เดี๋ยวเราจะมาสอนสร้างใหม่กันโดยเครื่องบินที่สามารถทำ Custom Loadout ได้เนี่ย เราก็มาที่ secondary weapon เลยนะครับผม แล้วก็ มาที่ create นะครับ ปึ๊บเข้าไป มันก็จะให้เราเลือก Custom Loadout นะครับผม โดย Custom Loadout เนี่ย ในแต่ละช่องเนี่ยมันจะ fix นะครับว่าสามารถเลือก secondary weapon อันไหนได้บ้างนะครับผม มันไม่สามารถเอา เอ็ม เก้า แอล นะครับผมมาใส่ทุกช่องได้นะ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรหรอกนะ มันเป็นเรื่องทางเทคนิคนะครับผม <laughs> อธิบายยากเหมือนกันแต่คือถ้าจะอธิบายภาษาชาวบ้านก็คือมัน fix ไว้นั่นแหละนะ แล้วก็ใส่ของได้เลยเต็มที่นะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ แล้วทีนี้เราไม่สามารถใส่อาวุธเนี่ยให้น้ำหนักมากเกินไปได้นะครับ ในปีกข้างเดียว มันจะทำให้เครื่องบินเนี่ยไม่สมดุลนะครับ แล้วมันก็จะขึ้นเตือนตัวอักษรสีแดงๆอย่างนี้ ถ้าน้ำหนักเนี่ยมันทั้งสองข้างเนี่ยมันต่างกันเกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยมันจะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ เราก็ทำให้มันเท่ากันซะไม่ยาก แล้วเราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ สมมติว่าผมจะเอาชื่อ บอม ฟอมาเซอร์แลนด์ไม่ไม่ไม่ freedom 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 fucker ชื่อชื่อใช้หยาบได้นะครับ มันเป็นชื่อของเรา มันไม่ได้ออกสู่สาธารณชนข้างนอก โอเค แล้วเราสามารถใช้ฟังก์ชัน preset action ได้ด้วยนะครับ ก็คือเราจะสามารถเปลี่ยนชื่อ edit custom loadout ของเราใหม่นะครับผมสามารถแก้ได้อืมอย่างนี้ แล้วเราก็กด save ไปนะครับ มันก็จะทับอันเดิมนะครับ หรือเราจะสามารถ copy นะครับผมทำสำเนาอันเก่ามาเปลี่ยนชื่ออ่าเป็นห้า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 สี่ห้าหกห้าห้าสี่สี่สี่อะไรอย่างนี้ โอเคปึ๊บ ถ้าเราไม่เปลี่ยนอะไรมันก็จะมี loadout เหมือนกันเลย ทีนี้ถ้าเราอยากลบเนี่ย เราก็ใช้ preset action เนี่ยมา delete ได้ด้วยนะ เราก็ลบ loadout ของเราได้ โดย preset action เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปกดตรงนี้ก็ได้นะครับ เราสามารถคลิกที่ loadout ของเราแล้วก็กดคลิกขวา มันก็จะมี preset action ให้เราเหมือนกัน โอเค พื้นฐานมันก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับ custom loadout นะ แล้วผมรู้ว่าคุณอาจสงสัยนะครับว่าถ้าเราทำให้น้ำหนักของปีกเนี่ยไม่เท่ากันเนี่ย มันจะส่งผลต่อการบินไหมคำตอบมันง่ายมากเลยครับ ก็คือมันมี แต่เราจะมาดูกันว่าความแตกต่างที่ไม่เกิน หนึ่งพัน กิโลกรัมเนี่ยมันส่งผลต่อการบินขนาดไหนนะครับ โอเค ผมว่าน้ำหนักเนี่ยมันไม่เท่ากันแล้วนะ อันนี้คือ สองพัน ปอนด์ อันนี้คือ ห้าร้อย ปอนด์ สองลูก น้ำหนักมันก็ ต่างกันเยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันเลยว่า มันจะส่งผลต่อการบินขนาดไหนนะครับ เราลองมาบินในโหมดซิมกันเลย คือในโหมด real กับโหมด arcade เนี่ยมัน ไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะครับ เรื่องความต่างของน้ำหนักปีกอะ่ะ มันจะแก้เอียงให้อัตโนมัติเลย มาบินกัน โห หนักมาก สัมผัสได้ ตอนบินรู้เลยว่าน้ำหนักมันมากขนาดไหน โอเค เราติดตั้งไว้ข้างไหนนะ ข้างขวาใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด อุ้ย มันหนักขวามากทุกคน นี่คือผมปล่อยนะ ปล่อยเมาส์นะ เห็นไหม มันจะเอียงไปทางขวา ก็คือ มันก็มีผลอยู่แหละนะครับ สำหรับเรื่องน้ำหนัก เราก็ต้อง ทำให้มันเอียงหน่อย เรื่องน้ำหนักไม่เท่ากันเนี่ย มันส่งผลตอนเราจะบินขึ้นด้วยนะครับ ก็คือ มันจะกดน้ำหนักไปที่ล้อข้างหนึ่งใช่ไหม เราทำให้มันแบบเอียงขวาไปเรื่อยๆ ขวาไปเรื่อยๆ ตอนเราบินขึ้น แล้วเราก็ต้องมา ปรับ rudder ให้มันไปทางทิศตรงกันข้ามนะ อารมณ์เหมือนกับ ตอนเรา take off ของเครื่องบินใบพัดนั่นแหละ ก็คือปกตินะครับ มันก็ ปกติแหละ มันต้องเป็นอย่างนี้ถูกแล้ว แล้วคำถามต่อมาก็คือถ้าเรามี custom loadout แบบเละมากๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง edit นะ ให้มันมีอาวุธที่หลากหลายนะครับ โอเค ระเบิด สองพัน จรวดไฮด้า ระเบิด ห้าร้อย ระเบิด สองพัน อืม โอเค เอ จี เอ็ม หกห้า อย่างนี้นะครับ ถ้า loadout เรามันเป็นอย่างเงี้ย ถ้ามันมี custom loadout เยอะขนาดนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า เราใช้อันไหนอยู่ อย่างนี้นะครับ คือบางทีเนี่ย เราจะไปกด spacebar ใช่ไหมเราอยากทิ้งระเบิด อ่า สองพัน ปอนด์ แต่ระเบิดลูก ห้าร้อย เนี่ย มันลง แบบว่าเราสามารถเลือกได้ไหม ว่าเราอยากปล่อยระเบิดลูกไหน อยากปล่อยระเบิด สองพัน ปอนด์ ห้าร้อย ปอนด์ หรือระเบิด เอ จี เอ็ม หกห้า เนี่ย เราสามารถเลือกได้ไหม คำตอบก็คือสามารถเลือกได้ครับ เราต้องไป ที่ control ก่อน อืมแล้วก็ เลื่อนลงมานะครับผม มาที่ Switch secondary weapon นะครับผมเราก็ตั้งปุ่มไปตามใจชอบเลย ผมจะตั้งเป็น Ultimate V นะครับ เราก็จะสามารถไปเลือกได้ พอเรากด Ultimate V นะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับผมก็คือ เราจะเลือก secondary weapon นะครับ อันนี้มัน มาที่ Air to Air นะก็คือไอ้ เอ็ม เก้า แอล ของเราเนี่ยแหละ ทีนี้เราจะสลับไปที่ระเบิดนะครับผมเราก็กดไปเรื่อยๆปุ๊บ พอกดมา ได้ระเบิด ห้าร้อย แล้วเราก็สามารถกด space bar ทิ้งระเบิด ห้าร้อย ได้เลย แต่ว่าถ้าเราอยาก ทิ้งระเบิด สองพัน ล่ะ เราก็กด Ultimate V อีกรอบนะครับผม ให้มันไปที่ bomb สองพัน อะไรอย่างนี้ พอมันมาที่ระเบิด สองพัน เนี้ยเราก็สามารถทิ้งได้ เนี่ยมันจะเลือกทิ้งอย่างนี้นะครับผม อยากได้ไหนก็กด ให้มันหมุนไปนะครับผม อันนี้ก็เป็น rocket เนาะ rocket เนี่ยเราก็ กดยิงนะครับผมเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้ให้เหมือนเดิม แล้วคือข้อเสียน่ะเวลาที่เรา เอ่อเอา custom loadout มาเยอะเนี่ยแล้วมันเละงี้เนี่ยก็คือเราต้องกด select secondary weapon ทุกครั้งที่เราจะทำการปล่อย secondary weapon น่ะก็คือเอ่อ เวลาที่เราอยากยิง rocket เนี่ยแล้ว secondary weapon เนี่ยมัน select ไปที่ระเบิด สองพัน อยู่ เราไม่สามารถกดยิง rocket ได้นะครับ เราต้องกด เลือก secondary weapon ใหม่ให้มันไปที่ rocket ก่อนแล้วถึงจะยิงจรวดได้ เงี้ย แล้วเวลาเราเจอเครื่องบินเงี้ย เครื่องบินแบบอยู่ใกล้ๆเงี้ย แล้วเลือก secondary weapon ไปที่อ่า rocket อยู่ เราก็จะไม่สามารถกด ultimate X lock ได้เลย คือเราต้องไป ultimate V ให้มันไปที่ air to air ก่อน เราถึงจะกด ultimate X ได้นะ มันจะยุ่งยากมากนะครับ นี่แหละคือข้อเสียของมันนะ แต่ถ้าใครมือไวหน่อยก็ ก็ถือว่าดีอ่ะ เนี่ยมันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะครับสำหรับคนที่เอาระเบิดมามั่วๆนะ จัด loadout มามั่วๆมากเลยอ่ะแบบเละมากมันก็จะ ใช้ยากหน่อย แต่ผมเชื่อว่าการรบจริงเนี่ยหลายคนมันไม่จัดมั่วมาหรอกนะ ใครมันจะมาแบกของหนักขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวขอยิงก่อน อ๋ออยู่ <laughs> นี่ไง เวลาเราจะยิงเครื่องบินเนี่ยเออ เราก็แบบเวลาลนๆนะมันจะแบบเฮ้ยเมื่อไหร่มันจะมาสลิปให้ว่าอะไรเงี้ย โอเค ได้ละ สมมุติว่าเราจะไปยิงเรือเฮ้ยนั่นเรือ กด guide bomb อ้าวไอ้เหี้ยเลย เอาใหม่อ๋อนี่ไง guide bomb แล้ว guide bomb แล้ว โอเคหัน <laughs> ไม่ทันกินนะครับ โอเค โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับกับ คลิปนี้นะครับผมสำหรับหลายคนที่ไม่รู้นะว่า Custom Loadout เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เสริม ทริคเล็กๆน้อยๆในการ ใช้ secondary weapon ด้วย สำหรับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ถ้า มีข้อติชมก็คอมเมนต์นะครับถ้าอยากแบ่งปันก็กดแชร์นะ ถ้าอยากติดตามผมก็กด Subscribe หรือกดติดตามได้เลยถ้าเป็นภาษา ถ้า YouTube ของคุณเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค ก็ขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยดูผมจนจบนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ